เอาน้ำจิ้มน้ำผสมนะใส่เงา
มาล่า
เอาบอน้ำจิ้มมันเปรี้ยวๆนะ
มันหวานโพดว่ะ
มันหวาน
กินมาลาได้ไป เวิร์กเลย
เหมือนบาร์บีคิว
อ้าวแล้วมันเฟซชื่ออะไรวะสัตว์
อื้อหือ
ขายคอนเทนต์คอนเทนต์ ไอ้มันชื่ออะไรนะพี่ลืมละ เออ แป๊บนึงนะ
เลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
อืม แซ่บครับแซ่บ
มันเริ่มโอ้โห
มันพิมพ์ยังไงวะ อ๋อ แป๊บนึง
ไม่ก็ได้ทีม ไม่กัดหรอก
มันต้องติดตูดใจบอส ไม่ขึ้นว่ะเธอ
ใช่ว่ามันน้อยใจ
เดี๋ยวลองค้นหาจากเพื่อนดู
เยอะจริง
ตาย
นี่ เออได้ละ เดี๋ยวลองโทรก่อนนะ เธอวางให้หน่อย
เหี้ยโคตรร้อน
ฮัลโหล ไออยู่เปล่า
กินข้าวอย่าง
เหรอ มันทำอะไรอยู่อ่ะ พี่ให้มันไปดูหลังคาบ้านให้หมิวหน่อย หลังคาบ้านพี่อ่ะ มันไม่รู้มัน เหรอ แล้วเออโอเคโอเคเดี๋ยวพี่โทรทางนี้ โอเคโอเค
หมึกหมึกกรุบอะไอ้หนวดปลาหมึกอะ
ลืมเหรอครับ หมด
มึงเอาหมูกรอบมาใส่ด้วย